แล้วไปลงไว้
อืม
บาดนี้มันไปอีพ่อเฮ้ย ที่ได้ว่าเสียความรู้สึกขนาด
เบิด นั่นแหละ
ปานนี้น่ะหลุมหนึงมันกัดออกแต่สมัยอันโอ้บ่สมัยระบางปีใหม่ขายปีใหม่ปลาได้100 โลได้200 โล
ขาดออกลู
หมูมันได้ 600-700แต่มันได้200 โลมันหรูแต่น้อย
อืมครับ
เพราะว่าเอาปลากดไปลงไว้รถ ใส่มองมาเราปลากดไปลงไว้มันกินมากที่สุดคือปลากดปลาโด
อืม แมนพวกปลาหนังมัก
เออ
ปลาดุกปลากด
แต่ปลาโดปลาบ่กินปลาเคิง
อืม
ปลาเคิงนี่บ่ใกล้ปลาเคิงแต่ว่าปลากดนี่เห็นบ่ได้
คาบเลย
ห่วยล้างมือไปอันนั้นมือหันเอาขึ้นไปแกง
อืม
มันกัดกินท่อนหาท่อนหัวเอาขึ้นไปแกงยังร้อยลอกแรกลอกแรกอยู่
อืม
นี่
มันกัดเนาะเนี่ยครับผม มากำจัดสะโดมนี่จักสิพอตัวบ่ แถวกระชังบ้านหาดกวนนี่นะ
บ้านวังโพครับ
เออบ้านไหนก็ฮะ
วังโพครับ
โอ้บ้านวังโพ บ้านหาดกวนอยู่พุ่นเนาะ
ครับ
วังโพ เอาครับผมไปติดตามกัน ว่าสิพอตัวบ่มื้อนี่ ผ่านมาเลยแบบเบิง เอาไปชมภาพรักแล้วผม let's go
จุดนี้เป็นจุดใต้กระชังเนาะน้ำจะลึกประมาณ 7-8 เมตรครับผม น้ำนี้พอเห็นครับผมจุดนี้ ไปลุ้นกันครับว่าสิพอปลาอีหยัง
โอ้ตัวแรกตัวแรก ครับผม เดี๋ยว FC พาเข้าหมาย FC พาเข้าหมายเด้อ นี่ FC มาแล้วบ่ เออมาแล้ว เออโอเคเดี๋ยวเขาเข้าไปหมายสองมันเนี่ย ไปตามกัน
จุดนี้น้ำจะบ่ลึกครับผม แต่ดูความใสของน้ำจุดนี้ ประมาณเมตร ไม่ถึงเมตรหรอกครับ รอเมตรนี่แหละ ไปเบิ่งความใส
ช่องสวยงาม ตามหาจะเจอ <laughs> เออ ทู เอ็ด ครับผมเคยน้ำเรียบร้อย
หลายๆขอบคุณหลาย
ครับ ปั่นกันไปกินนี่ ปลาโดปลาโด น้ำสงครามยังไม่ใส
น้ำสงครามก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับ
เดี๋ยวให้ FC พาลงคราวหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวผมจะพาไปหมายเด็ดกว่านี้ครับ อันนี้ผมมาพามาเซิร์ฟเองยังไม่เด็ดครับ
เดี๋ยวครับผมรอบหน้า แล้วก็นี้ให้น้องกับไปตู้หนึ่ง ปลาอันนี้ตะเพียนน้อยปลาปากได้3 แต้มมือนี่ เอาครับผม รอบหน้าพอกันไหม ขอบคุณหลายๆครับ
อย่าอุ้มมานะอย่าอุ้มมานะลูก